ก็ ออกตามหา เจ้าบลูเบอร์รี่อีกแล้วนะครับ ต้องตามหาบลูเบอร์รี่ทุกวัน วันนี้ขึ้นเขา ทำเลของวันนี้จะเป็นภูเขา ตามหาบลูเบอร์รี่ เพราะว่าบลูเบอร์รี่เป็นเงิน บลูเบอร์รี่สร้างรายได้ให้กับเรานะครับ เพราะว่าปีนี้เขาไม่ได้รับซื้ออยู่ตอนราคาแพง แต่ว่า ปีนี้ไม่ดก เขาก็เลยรับซื้อแต่บลูเบอร์รี่ กับหมากแดง หรือลิงง่อน นี่บนยอดภู จะมีไหมเนี่ยบลูเบอร์รี่ ปีนขึ้นมาถึงบนภูเขา โอ้ย เหนื่อยกว่าจะเจอ มีครับแต่ไม่ดก การงานสร้าง มากแม่ อยู่ที่ไหนก็มีเจ้าราสเบอร์รี่ ว้าว ป่าราสเบอร์รี่ชัดๆ โอ้โห ดกมาก ดกมากจริงๆ ดูสิ ดูสิ ดกไม่ดกก็ดูเอา ราสเบอร์รี่ แดงๆ หวานๆ โอ้ ว้าว ว้าว ดกมาก แดงมาก นี่ เยอะแยะไปหมดเลย ละลานตา แดงเหมือนสตรอเบอรี่เลย แต่ว่าไม่ใช่สตรอเบอรี่เป็นราสเบอร์รี่ มันป่าราสเบอร์รี่ชัดๆ รสชาติก็จะคล้ายๆกับ ผมว่าคล้ายๆกับ อะไรนะ คล้ายๆกับพวกสตรอเบอรี่นั่นแหละครับ คล้ายๆกับพวกโกลิโกะ รสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับพวกขนม เก็บแป๊บเดียวได้ ถือว่าเป็นธรรมเนียมแล้วกัน เจ้าลูกนี้มันจะแปลกมากเลย เวลาเด็ดออกมามันจะเป็นรูอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูอย่างเงี้ย บอ ถึงขั้นตอนกินโชว์ละ อร่อยหวาน เหมือนขนม หวานเหมือนขนม อร่อยกว่า ไอ้เจ้ายูตอนเยอะ ยูตอนเนี่ยรสชาติคล้ายบ๊วย แต่ว่าผมว่าเปรี้ยวเกินไป แต่นี้หวานหวานเปรี้ยวๆ แล้วก็รสชาติคล้ายๆกับขนม คล้ายๆกับลูกอม ลูกกวาด อร่อย ราสเบอร์รี่อร่อยกว่าเยอะนะครับ เดินหาบลูเบอร์รี่เจอแต่เห็ดเนี่ย เห็ดที่ผมไม่กล้ากินเนี่ย บางคนบอกกินได้ แต่บางคนบอกว่าอย่ากินนะ อย่ากิน ตายเพราะเห็ดมาหลายคนแล้ว เป็นเห็ดพิษอะไรประมาณนี้ สรุปก็ไม่กินนะครับผม ไม่กล้ากิน โอ้ย อยากกินเด้ บลูเบอร์รี่ดกจริงอะไรจริงนะครับ ไอ้ม่วงๆเนี่ยมีแต่บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นครับ